ครม. ค่ะ เห็นชอบรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย เริ่ม 1 ตุลาคมนี้ ลดค่าครองชีพ ลด PM2.5 ด้วยค่ะ คณะรัฐมนตรีค่ะ มีมติเห็นชอบมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าทุกสาย ในราคาไม่เกิน 20 บาทตลอดสาย ตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอค่ะ เริ่มโครงการวันที่ 1 ตุลาคม 2568 โดยประชาชนค่ะจะต้องนำบัตรเครดิต บัตรเดบิต แล้วก็บัตรโดยสารนะคะ ที่จะใช้งานกับระบบรถไฟฟ้า ลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก่อนค่ะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะจะครอบคลุมทั้งโครงข่ายรถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดินในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 13 เส้นทางค่ะ ที่อยู่ในความรับผิดชอบของ รฟท. รฟม. แล้วก็ กทม. นะคะ สำหรับแนวทางการชดเชยรายได้ค่าโดยสารจากการดำเนินมาตรการจะมาจากกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วม หรือแหล่งเงินอื่นที่เหมาะสมค่ะ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวนะคะ จะช่วยสนับสนุนให้ประชาชนหันมาใช้บริการสาธารณะ ลดจำนวนการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ลดภาระค่าครองชีพแก่ประชาชน เพิ่มโอกาสให้ประชาชนค่ะเข้าถึงระบบบริการสาธารณะของรัฐ เพื่อเดินทางถึงปลายทางด้วยระบบรถไฟฟ้าที่มีความปลอดภัย สะดวก ตรงเวลา เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุ แล้วก็ลดปัญหาฝุ่น PM2.5 ได้อีกด้วยค่ะ